วันนี้วันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักทั้งคืนเลยค่ะ เช้านี้ก็ยังมืดครึ้มแล้วก็มีฝนโปรยปลายอยู่นะคะ พี่หัดไปดักไอ้โง่หนึ่งปากที่วังอานะคะ กุ้งตัวสวยมากเลยค่ะ
หลังจากชำไปเดือน
แข็งแรงใส ตัวประมาณ
กุ้งเหลือ
ห้าสิบ กรัมค่ะ หลังจากลากปลาและปล่อยกุ้งล็อตใหม่นะคะ กุ้งที่เหลือก็จะโตไปค่ะ
ประมาณเดือนนิดๆเองเนาะ
ไซส์เสมอกันมากเลยค่ะ ห้าสิบห้ากรัมนะคะ ห้าสิบ กรัมนะคะ ให้ดูความสวยงาม
เนี่ย
ดูหลังนะคะ ไส้แน่นแล้วก็เต็ม
อาหารเขาสมบูรณ์นะ
แล้วก็หัวดำนะคะ ไม่มีปัญหาใด
อืม
ไม่มีสาเหตุของโรคด้วยค่ะ ได้ประมาณ สี่ขีดนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปขายกันค่ะ
อ่าโอเค
ศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาตอนเที่ยงค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ที่นี่วังป่าค่ะ จากน้ำ หกจุดห้า บล็อกที่เห็นคือหน้าประตูนะคะ ก็กลับขึ้นมาที่ระดับ สี่ บล็อกค่ะ ตอนนี้เราเร่งระบายยกล็อกแผ่นล่างอยู่ค่ะ น้ำจะลงได้ไม่เยอะนะคะ วันนี้ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ เมื่อวานคตาหัดนะคะ ได้ทำการลงอวนชำสีขาว แผ่นแรกแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไล่อวนชลิตาสองเซนนะคะ ออกจากกระชังนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดน้ำด้วย
อ่าเห็นปลาไหมให้ดูก่อน
อ่า ติดอวนนะคะ
คือไซส์เนี่ยต้องกำจัดออก
ไซส์เล็กค่ะ เรือมีไอ้โง่ขวางหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะดันอวนสองเซนไปชนไอ้โง่ค่ะ แล้วก็ใส่กากชาร่วมเพื่อไล่ปลา เชิญคุณแม่บ้านนะคะ มาช่วย มาช่วยหว่านกากชานำนะคะ แล้วเราก็เอาอวนชลิตาสองเซนตามค่ะ ผลก็คือ ปลาเยอะกว่าที่คิดนะคะ ติดเข้ามาในกระพุ้งเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่ามันจะมีไซส์เล็กที่รอดอยู่นะคะ นี่ค่ะ
เอาออกไงดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆ แหวกเปิด แล้วก็ต้องค่อยๆจับใช่ไหมอะ หรือจะไปเคลียร์ที่บ้านอะ ช้าเนาะ ต้องไปเอาตะกร้า
ฮะ
เราก็ อวนชลิตาอยู่ข้างตลิ่งแล้วนะคะ ยังไม่ได้เอาปลาออก เราดันอวนฟ้าที่ติดโซ่ ไปตรงที่จะ กั้นกระชังนะคะ ตอนนี้เอากระชังไปแล้วค่ะ เราก็เริ่มกั้นอวนชำตา ยี่สิบ นะคะ สีฟ้า ส่วนอวนสีฟ้าข้างหลังคือเบอร์ สิบหก ยาว สอง เมตร ลึก สอง เมตรค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาอันเนี้ยเดี๋ยวลากสักรอบสองรอบได้
ดันออก แล้วก็
ลากน้ำเงียบดี
นี่อวนชลิตานะคะ ปลาเยอะมากเลย นี่อวนชำสีฟ้าเราก็ตั้ง เป็นรูปเป็นร่าง เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไม้มันหนีบ
หมก ตีน อวนค่ะ หลังจากระบายน้ำนะคะ ระดับน้ำก็จะกลับมาที่ ลดลงมาที่ ห้า บล็อกนะคะ